Will be an angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't
คำเตือน คลิปนี้เหมาะสำหรับคนอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ฮอดยัง ถ้าบ่ทันได้ฮอดกดไปเดี๋ยวนี้ กดยัง คันอายุครบ สิบแปด ปีแล้วจั่งกลับมาหาอิหล่าใหม่เด้อจ้าเด้อ
สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาพบกับอีหล่าหน้ามนต์คนเดิมอีกแล้วนะจ๊ะนะจ๊ะ มื้อนี้อีหล่าก็พามาเล่นเกมของ JOKER ชื่อเกมว่า Sparta นะจ๊ะ มื้อนี้อีหล่าพกเงินมาที่สามร้อย bet เท่าใดดี เอาสักยี่สิบเอ็ดเนาะ พร้อมแล้วก็กดจ้า มาลุ้นกับอีหล่าว่ามื้อนี้อีหล่าจะมีดวงบ่นะจ๊ะนะจ๊ะ ไห คืออะไรจ๊ะหุ่นยนต์โห เบิ่งซิกแพคเขานะ โอ้โห ซิกแพคมาเต็มนะจ๊ะนะจ๊ะ เดี๋ยวเท่าไหร่โอ้โห สี่ร้อยห้าสิบห้าบาท โอ้ my god เยอะมากมาย ดวงมากขนาดนี้เนี่ยเราก็ต้องกดต่อจ้า ได้อีกบ่ บ่ได้กดอีกจ้า อาจารย์หือกดอีก จั่งใดมื้อนี้ดวงเราก็มาแล้ว จั่งใดเราก็ต้องได้ กดไปเรื่อยๆจ้า อือหือ จั่งใดจ๊ะ ได้บ่ บ่ได้ก็กดอีก คือหยังนี่สามอันกระพริบกระพริบนี่คือหยัง โอ้ ร้อยห้าบาท เยอะมาก คือหยัง ฟรีเกม หุย เราได้ฟรีเกม โห สิบห้า free spin กับคูณสอง โอ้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 ย บ่ธรรมดานะจ๊ะมื้อนี้ดวงอย่างแรง โอ้โห มาแล้วเจ็ดสิบ เจ็ดสิบจ้า กดอีก ได้บ่ โหย มาสิบหกบาทก็ยังได้อยู่ กดอีกจ้า โห เจ็ดสิบบาทอีกแล้ว โอ้โห แปดสิบสี่บาท โอ้โห ถ้าเหลือฟรีจะปิดตั้งแปดอัน เจ็ดสิบบาทยั่วๆจ้า ยั่วๆบดๆปะ จั่งใดจั่งใดได้อีกบ่ หกสิบแปดบาท ได้อยู่ ได้อยู่ กดอีกจ้า เราเหลือ free spin อีกตั้งห้าอันนู่น โอ้โห ร้อยยี่สิบ โอ้ my god เยอะมาก จั่งใดจั่งใด กดอีก อือหือ ครั้งสุดท้ายนะจ๊ะ มาลุ้นกับอีหล่า โอ้โห ครั้งสุดท้ายต้องสี่ร้อยหกสิบสอง โอ้โห ได้อยู่ รวมทั้งหมดเท่าไหร่ หนึ่งพันหกสิบหกจุดแปดศูนย์บาท ถือว่าโอเคมากมายเลยสำหรับฟรีเกมของเรานะจ๊ะ สไตล์อีหล่าคือหยัง ได้แล้วเราก็ควรหยุดเนาะ เราบ่ควรเสี่ยงแม่นบ่ จากทุนเราเท่าใด ทุนเราสามร้อย ตอนนี้มีมันมีเท่าใดอยู่นี่ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบห้าบาท บวกลบคูณหารเบิ่ง ติ๊กต๊อก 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 ได้เท่าใดจ๊ะ โห สรุปก็ได้เท่าไหร่ต้องหนึ่งพันสามร้อยสามสิบห้าบาท ถือว่าเราได้เยอะมากมายเลย ได้ตั้งบักหลายเท่าเลย จ้า มื้อนี้ล่ะขอตัวลาไปก่อน คันถ้าผู้ใดสนใจอยากเล่นเกมม่วนม่วนคืออีหล่า ก็ add ไลน์มาตามนี้เด้อจ้าเด้อ แอท เอส แอล ที สองแปดเก้า แอท เอส แอล ที สองแปดเก้า อย่าลืมว่ามีตัวแอทอยู่ข้างหน้านำเด้อจ้าเด้อ จ้า มื้อนี้อีหล่าขอตัวลาไปก่อน ค่อยมาพ้อกับอีหล่าใหม่คลิปหน้า มื้อนี้อีหล่าก็สวัสดีจ้า